สวัสดีค่ะ เกษตรพอกะเทินพิกุล Channel สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้กะพามาเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกนะคะตกอีกแล้ว อัปเดตสถานการณ์นี่ป่าแตงค่ะ ป่าแตงของตากับยาย <laughs> น้ำเต็มร่องแล้วค่ะพี่น้อง นี่ โอ้ย เบิดคำสิเว้า เบิ่งเบิ่งน้ำค่ะ เบิ่งน้ำ ทั้งเสียงเขียดฮ้องค่ะ ได้ยินบ่พี่น้อง เสียงเขียด ละงมกันไปเลยตอนนี้ ตกเบิดมื้อค่ะมื้อนี้ โอ้นี่ใบแตงเพิ่นเพิ่นบ่ทันได้เอาไปให้ ปลา อันนี้แตงที่ว่าล็อตใหม่ที่เพิ่นปลูกเป็นสองรุ่นค่ะ อันนี้รุ่นใหม่ รุ่นนี้งามอยู่ค่ะ หรือว่ากำลังขึ้น หรือจั่งใดก็บ่รู้เด้อ งามอยู่ นี่ล็อตล็อตเก่าๆมันสิเริ่มใบเหลืองแล้วค่ะ คือมันเป็นเชื้อราไหม ข้อยคิดว่าเดะ ตามประสบการณ์ ฝนฝนตกทุกมื้อโพด มันเลยเป็นเชื้อราบ่ เบิ่งน้ำโอ้ ทั้งโซน้ำนำบ่ ผลผลิตปีนี้บ่ค่อยคือค่ะ ทุกปีนี่เก็บขายแบบสนั่นหวั่นไหว แต่ปีนี้สภาพเบิ่งค่ะ เนี่ย เนี่ย แล้วก็ หน่วยหน่วยก็เป็น จั่งซี้ค่ะ เนี่ย เพิ่งเก็บได้เท่าใดเอง ปกติมันสิเป็นหน่วยแบบสุดๆมันเนาะ หน่วยปลายสิเป็นแบบนี้ มันเก็บได้เท่าใดซ้ำเนี่ย เนี่ย จั่งซี้ค่ะ คือเป็นโรคเป็นเชื้อราอิหยังสักอย่างนี่แหละ โอ้ยยุงก็หลาย เป็นเบิดเลย โอ้ย โอ้ยยุงยุงยุง นี่เบิ่งสระปลาข่อยพี่น้อง สงสัยว่าปลาสิออก <laughs> บักม่วงข่อย มื้อนี้ก็สิเด็ดเด็ดอีกอยู่ค่ะ เอาไปตำป่นไก่มื้อนี้ น้ำสิจอดกันล่ะค่ะ แต่ ฮะ น้ำถึงกันแล้ว โอ้ยบ่ได้ใส่บูทมาว่าสิลงมาแป๊บเดียว ทางแถวเขื่อนก็น้ำท่วมแล้วพี่น้องบ่มีเวลาไปถ่ายเบิ่งอยู่ค่ะ คาแต่ไข่อยู่นี่แหละ <laughs> ไข่ก็ได้ กำลังว่าดินสิแห้งแน่ฝนก็มาอีกค่ะ โอ้โอ้ โอ้ สิท่วมบ่อปลาข่อยแล้ว โอ้ย บ่แม่นลักออกแน่หรอว่าปลาข่อยนี่ โอ้ย ปลาดุกเนาะค่ะปลาดุกนี่มันเป็นสายบืนอยู่แล้ว มันก็สุดยอดอยู่แล้วปลาดุกนี่ เออ พุ่นฟังพุ่นขาดแล้วค่ะ คือสิบืนแล้วล่ะบ่เหลือดอกค่ะ โอ้นี่บางนี้ก็ขาดแล้ว ปลาดุกนี่บืนได้อยู่แล้วนี่ซ้ำนี่ เฮ้ย อืม เนี่ยเหลือแค่นี้เองค่ะ บ่คิดว่าปีนี้ฝนสิดีขนาดนี้ค่ะ อู้ ปลาอะไร อันนี้เป็นปลานิ่นค่ะอยู่ในกระชังนี่ ปลานิ่นที่เอาขึ้นมาไว้ ให้ลูกค้าลูกค้าเพิ่นมาเอาไปเลี้ยงค่ะอู้ตัวใหญ่ไหมอู้เธอ ปลาด โอ้โห ปลาตัวนั้นไหม อุ้ยตัวใหญ่แห้งเลยนี่ เบิ่งละ พูดผลปลาปลาเลี้ยงค่ะพี่น้องมันเป็นสิแหละ เนาะเวลา คนย่างมามันมันก็เคยได้กินเหยื่อนำคนเนาะ เพิ่นก็มาเฟีย ว้าตัวนั้นแม่ เธอมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ อุ๊ยมีแต่ตัวใหญ่เลยนี่ หลายตัวอยู่แม่ สูบเลย อุ้ย พุ่น อืออืออือ พี่ มาเบิ่งมาเบิ่งหัวดำปื้อๆอยู่แม่ เอ้ย ปู นั่นเห็นบ่นั่น อู้ตัวนั้นแม่ตัวนั้นแม่ เห็นไหมนวลนวลเอาให้แม่หน่อยเร็ว ไหนอโลไปไหน ชีโร่ ชีโร่โอ้ยชีโร่มาเร็วเฮ้ยชีโร่มาเร็วชีโร่โอ้ยชีโร่เดี๋ยวเดี๋ยวชีโร่มาเอาปลาให้แม่ก่อนชีโร่ อืมปลาอยู่ตรงนู้น ตตรงนี้ชีโร่ตรงนี้ ไม่ไม่ตรงนู้นตรงนู้น เออเออนั่นแหละไปเลยไปเลย ไปเลยโล่ไปเลย
เนี่ยโตงาม
เออยังว่ามีแต่ตัวมันงามชิโร่ไป ชิโร่ไปเลย เฮ้ย ชิโร่เป็นหมาตลกค่ะ <laughs> เป็นพี่บูผสมบางแก้ว ที่ติ๊งต้องที่สุดใช่ไหมโล่ หน้าโหดที่สุด แต่ปัญญาอ่อนที่สุด พุ่น เด็กหน่อย จักโต ทีมงานของเราพี่น้อง สี่ตัวนะคะ โอ้ยบริวารบริวารค่ะ ไปไหนไปด้วย แต่เวลาพาออกมาทงออกมาสวนอย่างสิจะเป็นเพิ่นมักมักคัก ฮะ เออ เรียบร้อย เออ น้ำน้ำฟังเฮาจุจุฟังนี่แล้วพี่น้อง เราเป็นพวก ปลาดุกอีกเนาะ แต่ว่าปลาข่อยสิบืนบ่ค่ะ <laughs> บ่เหลือ เขาเจ้าใส่หม้องเขาเจ้าได้โตละโตละซ้ำแขนนี่ปลาดุกเพิ่นว่า ได้บ่แม่นน้อยๆสี่สิบโต ปลาธรรมชาติมันสิใหญ่ปานนี้อยู่บ่ เฮ้ยบ่เหลือแล้วค่ะปลาดุกนี่ บืนแท้ๆออกแท้ๆ โอ้ยโอ้ย บ่หันยาง ข่อยบ่ได้ใส่บูทมา โอ้โห จักยามใดสิเซาตกดอกฝนก็ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรลูกอะไร อุ้ยอุ้ยอย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้อง โอ้ย วุ่นวายแต่น้ำหมาแต่ละมือ ไม่เอาลูกไม่เอา เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ ต้องขอโตแค่นี้ก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวมันค่ำแล้วต้องไปเก็บแตง เฮ็ดกับข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เอาฝากไว้ที่ตะวันลับฟ้าแค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ